อยากจะบอกบอสอะไรสักอย่างได้ไหม จริงๆอ่ะรอสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปโชว์ที่อังกฤษมาก แต่บังเอิญได้ยินข่าวว่าอุ๋งอิงไม่กล้าขึ้นเครื่องบิน
ไปอยู่ดิเดี๋ยวอีลากำลังหัดขึ้นเครื่องบิน
อีลาไปบอ อีลาไปบอ
อีลาไปเนาะ
แล้วก็อี
ไปเยอะจ้า
กพอร์ตหนึ่งนะ สู้ๆได้อีหลา
ขอบคุณ
ปังๆ
สุขภาพไม่100%แต่ก็ยังมาเพื่อบอสโจจริงๆนะครับ
นักร้องจิงโจ้ เปลี่ยนด้วยจิงโจ้เห็นไหมนักร้องจากแกรมมี่โกลด์นักร้องจิงโจ้
สุดยอดมาก
ครับผม
ๆวันนี้อยากจะบอกอะไรถึงบอสโจยมนินทร์นะครับเห็นบ่นคิดถึงกันบ่อยๆใน Facebook
โอ้ ผมคิดถึงตลอดเวลาในตอนที่ใครอ้อปล่อยเราคุยกันทุกวันนะครับผมแล้วก็ในช่วงที่บอสโจกำลังเตรียมงานนี้เพื่อที่จะให้น้องๆโอ้ยไม่ใช่น้องๆสิเพื่อที่จะให้พี่ๆ FC นะครับผมมาร่วมงานกันก็ไม่ค่อยได้คุยกันเพิ่งได้มาคุยกัน
ครับ
2-3 วันหลังนะครับผมก็รู้สึกดีใจ
ฝาก แฟนๆนำซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับชื่อ
ก้อนแก้วก้อนคำครับ
ปล่อยเมื่อวานนี้กำลังใจในพี่น้อง FC สาวน้อยพี่บันแพ้เขาไปแช่คนละแช่ให้พี่เน็กนิรพลก้อนแก้วก้อนคำ
ครับผม
นะครับฝากไว้นับเนาะ
ฝากไว้ด้วยครับผม
ว่ากลับงานแล้ววันนี้เนาะ
โอ้ผมนั่งอยู่แถวนี้แหละครับผม เสียงผมสักไม่เท่างับงับงับไปทั้งนั้นทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ย ครับผมวันนี้ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมเชื่อว่ามันเป็นแรงขับเคลื่อนที่ดีมากๆที่ศิลปินที่มายืนอยู่ตรงนี้แล้วเห็นแฟนคลับที่หนาแน่นแบบนี้นะครับในคืนที่ฝนตกในวันที่ฝนตกมีมากขนาดนี้ผมว่ามันเป็นกำลังใจที่ดีมากๆสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกๆคนทำคือปรบมือให้ตัวเองดังๆหน่อยได้ไหมครับ น่ารักมากๆ
เราจัดทุกครั้งนี้ครั้งแรกครั้งต่อไปสีมาบ่ครับ มาเด้อนะครับเดี๋ยวสีเห็ดโดมยาวอีกได้ป่ะเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวเราจะทำโดมออกไปยาวๆอีก
ครับ
ว่าเนี่ยอาจจะเปิดวงปิดวงอยู่นี่ก็ได้
เลยเหรอครับ
ไม่ต้องไปเสี่ยงฝนเลย ครั้งหน้า
ครับ
ครับ
ผมเน็กนพลครับวันนี้ขออนุญาตทำหน้าที่ตรงนี้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ทำงานแล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่รับชมอยู่ทางไลฟ์สดอยู่ทางบ้านด้วยนะครับผมและที่ขาดไปไม่ได้นะครับขอบคุณบอสโจครับที่ให้ผมมามอบความสนุกสนานตรงนี้ครับหักครับอายครับผมสำหรับผมเน็กนพลขออนุญาตอำนวยพรให้ทุกๆคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมเน็กนพลขออนุญาตทำหน้าที่ตรงนี้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
วันนี้พิเศษสุดเลยเป็นวันคล้ายวันเกิดพอดีเลย
โอ้ของใครครับพ่อ
ของพี่บุ๊คครับนี่
โอ้
วันนี้มาสองโต๊ะเลยนะครับนี่
เซอร์ไพรส์มาก
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy Birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. วันนี้คล้ายวันเกิดพี่สาวนะครับจองโต๊ะมาสองโต๊ะเลย พี่อู้จากจังหวัดขอนแก่นเป็นแฟนสุดสายใย
จ้า ค่ะ ค่ะ เป็นบ้านฮักสุดสายใยค่ะ
แมนครับ เอาให้พี่สุอวยพรก่อนเลย
ค่ะ น้องสาวนะคะก็ขออวยพรให้พี่สาวคนสวยพี่อูนะคะ แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกท่านหนึ่งนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวเอื้อยนะเด้อจ้าเด้อเพิ่นอยู่อังกฤษ <laughs> แต่ว่ามือนี้บังเอิญมากๆค่ะบอสเป็นตรงมือเดียวกันกับวัน meeting พอดีนะคะ ก็จัดใส่มือนี้น้ำกันเลยขอบคุณสำหรับบอสด้วยนะคะ แล้วก็มือนี้น้องก็ขออวยพรให้เอื้อยมีความสุขนะคะร่ำร่ำรวยๆเฮงเฮงปังปังยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อจ้าเด้อ
อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
อยากจะบอกบอสอะไรสักอย่างได้ไหม จริงๆอ่ะรอสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปโชว์ที่อังกฤษมาก แต่บังเอิญได้ยินข่าวว่าอุ๋งอิงไม่กล้าขึ้นเครื่องบิน
ไปอยู่ดิเดี๋ยวอีลากำลังหัดขึ้นเครื่องบิน
อีลาไปบอ อีลาไปบอ
อีลาคอยเนาะ
แล้วก็อีกอวยพรหนึ่งนะ
ไปเยอะจ้า ครับ
สู้ๆได้อีหลา
ขอบคุณ
ปังๆ I love you.
จ้าเอื้อยขอบคุณค่ะ
Happy birthday to you. มีสุขมากมายครับพี่อูเนาะวันนี้นำทีมงานมาสองโต๊ะนะครับ มาจากจังหวัดขอนแก่นลำด้วยอยู่ดีมีแห้งเด้อพี่สาวเด้อขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณแฟนๆนะครับทุกโต๊ะทุกที่นั่งในค่ำคืนนี้แล้วก็แฟนๆในไลฟ์สดวันนี้อย่าเฝ้าหลับ เรามีความสนุกสนานจนถึงตี 3วันนี้เนาะพี่อุ้มอิมเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
สอดแจ้งครับ
ขอบคุณครับขอบคุณจ้า
ขอบคุณมากมายครับเอาส่งต่อให้สำหรับการแสดงชุดต่อไปครับ
และช่วงเวลาต่อจาก
ด้วยนะครับอ่ะพี่น้องพบกับการแสดงช่วงต่อไปกันแล้วกันครับ
โอ้ยชุดสุดหวานมาก หิวใช่ไหมลูก จัดไปเลย
เฮ้ย
กินถั่วจะง่ายมากเลยนะ
พอเป็นตักเข่าให้ลูกสาว
เสียงน้องสองมาอยู่ไหนฮะ ฮะ
บริการอย่างดีนี่
เสียงน้องสองมาอยู่ไหนนี่
เอาปลาไหมเอาปลาไหม
นี่เธอจะเข้ามา
อ่ะ
ว่าจะเป็นน้ำที่มีที่มี
นั่นเป็นหมูก่อน
มือกล่องร้อนไหลเอาไหม นี่เธอจะเข้ามาบ้าน
อันนี้หมอพินหมอพิน
ดีใจค่ะ เพราะว่าตอนที่เขามาที่แรกอะความคิดหนูอะหนูบ่ได้คิดว่าหนูสิมาเด่นมาดัง แล้วก็ บ่ได้คิดว่าเจ้าของสิมาดังขนาดนี้ แล้วก็ขอขอบคุณ น้องๆเอื่อยๆเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นมาใหม่ ขอบคุณที่ เห็นหนูเป็นไอดอลคนหนึ่งว่า หนูคิดว่าหนูเฮ็ดมานี่ก็คือเฮ็ดมาดีที่สุดแล้ว สู้มาคือแบบสู้มาสุดแล้วนะคะ จนมื้อหนึ่งอ่ะหนูมีบ้านมีรถ ตั้งแต่หนูบ่มีหยังเลย หนูก็คิดอยู่ว่าเฮ็ดจั่งใดหนูจั่งสิมีคือเขาจั่งซี้ ลางเทื่อเจ้าของไปร้องเพลงตามตลาดนัดจั่งซี้ก็รู้สึกว่า ถ้าถามว่าหนูอายบ่จั่งซี้หนูบ่ได้อายเลยเด้อค่ะ เพราะว่า บางคนอาจจะคิดว่า เหมือนขอทานจั่งซี้แหมเวลาไปร้องเพลงตามตลาดนัดจั่งซี้แต่ว่าในความคิดของหนู อ่ะหนูว่า หนูบ่ได้เป็นขอทานเพราะว่าหนูเอาเสียงล่ำเสียงร้องให้เพิ่นแลกด้วยน้ำเหงื่อน้ำแรงหนูอ่ะ แลกเสียงเพลงให้เพิ่นฟังจั่งซี้เพื่อได้มา10 บาท20 บาทจั่งซี้หนูก็โอเคแล้วค่ะ เพราะว่า อยากทำให้ทุกคนมีความสุขบ่อยากให้มีความเศร้าค่ะในชีวิต ฮักทุกคนเด้อค่ะ แล้วก็ฮักทุกคนเด้อที่เขามาใหม่ขอบคุณเด้อที่เห็นหนูเป็นไอดอล
นี่คือศิลปินที่พ่อโจเว้าคนแรกว่า ไม่มีเงื่อนไข แล้วแต่พ่อเลย หนูพร้อมสู่พร้อมอยู่เคียงข้างพ่อเสมอไป พ่อโจก็ดีใจ